สวัสดีครับ พบกับช่องปืนหนังสติ๊กยิงปลาช่างเกตนะครับผม วันนี้พามาดูเป็นงานพันท้ายครับผม งานพันท้าย เป็นพันท้ายปืนยิงปลาปืนหนังสติ๊กนะครับผม อันนี้ก็จะมีไม้คูนครับผม ตัวแรกนี่คือไม้คูน ตัวที่สองนี่ก็คือไม้สักครับผม ตัวนี้ก็ไม้สัก ทรงก็จะแตกต่างกันไปครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นไม้คูน ส่วนตัวในสุดก็จะเป็นไม้ประดู่ครับผม เป็นไม้ประดู่ ช่วงนี้หน้าฝนครับผม ฝนตก เสาะแสะเลยครับ ยุงเยอะครับผม ต้องจุดยากันยุงครับผม ยุงค่อนข้างเยอะ ตัวนี้ก็ เป็นไม้คูนครับ ก็จะเป็นลวดลายลูกเล่น แบบใหม่ๆ ลองทำขึ้นมา ตัวนี้ไม้สักครับ ก็จะเป็นแบบเว้าแบบนี้ ท้ายยังไม่เสร็จ กำลังต่ออยู่ครับ เป็นแก่นนะครับ ติดกระพี้ ตัวนี้ไม้สัก ต่อท้ายไม้แดงครับ อันนี้จะเป็นตาไม้ สวยดี วันนี้ลูกค้ามาคนหนึ่งมาดูบอก กระบอกนี้สวย อยากได้ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาเอา วางมัดจำไว้แล้ว วางมัดจำไว้ครึ่งหนึ่งก่อน อันนี้เป็นไม้คูนครับผม มีลายสวยครับ ลายเป็นเส้นๆสีดำๆครับผม ไม่หนักครับ น้ำหนักก็ประมาณ ไม่ถึงโลครับผม ถ้าใส่รางไปแล้วอะไรเนี่ยก็อยู่ ประมาณ โลกว่าๆกับ2โลอะไรประมาณนี้ครับผม อยู่ที่รางน้ำหนักของราง ว่าจะใส่รางเป็นรางเหล็กหรือว่าเป็นรางอลูมิเนียมอะไรอย่างเงี้ยครับผม ตัวนี้เป็นไม้ประดู่ ทรงสไน ส่วนตัวล่างยังไม่เสร็จ ตัวนี้เป็นไม้แหน ลองทำมาดูครับ ไม่รู้จะดีหรือเปล่าไม้แหนเป็นยังไงไม่รู้ ตัวนี้อีกทรงหนึ่งครับ นี่ยกยิงยังไม่ได้ทำ แล้วก็ตัวล่างนี้เป็นไม้สัก ตัวหนึ่งกำลังทำขึ้นมา ฝนตกครับผม ตกทั้งวันเลยแรงมาก สนใจยังไงก็ โทรเข้ามาถามได้ครับผม แล้วผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ด้านล่างคลิปครับผม ก็ราคาก็เป็นกันเองอยู่ครับ สอบถามเข้ามาได้หมด Facebook ก็หนุ่มตีผึ้งครับผม ตอนนี้ Facebook ของปืนหนังสติ๊กยิงปลาของช่างเกรซตอนนี้ พอดีเฟซเปลี่ยนเบอร์ใหม่ก็เลยยังเข้าไม่ได้ครับผม ก็ให้ทักเฟซหนุ่มตีผึ้งก่อน หนุ่มตีผึ้งนะครับ หรือจะโทรมาสอบถามโดยตรงก็ได้ครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ไว้ให้ ใต้คลิป ราคาไม่แพงครับ ก็มีเริ่มตั้งแต่700 800 900 1000 1,500 อยู่ที่ไม้ครับผมก็จะมีไม้แดง ไม้ประดู่ ไม้คูน ไม้สัก มีหลายไม้ครับ ไม้แหน ก็มีทรงแตกต่างกันไปครับผม สนใจยังไงก็ทักสอบถามเข้ามาได้ ก็ฝากติดตามฝากกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับผม วันนี้ก็พามาดูงานพันท้ายครับผม ก็เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆครับ วันนี้ ก็ได้มาถ่ายให้ดูครับ ตอนนี้ก็ค่ำๆแล้วครับ โอเคครับผม สวัสดีครับ ขอตัวลาไปก่อนครับผม